สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ก่อนอื่นมื้อนี้ก็เป็นวันแม่แห่งชาติ ก็ขออวยพรให้คุณแม่ทุกท่านนะครับ จงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ มีความสุขหลายๆนะครับ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้เต้านะครับ มีแรงสู้การสู้งานนะครับ เจริญรุ่งเรืองครับ อย่าเจ็บอย่าจนทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เอามื้อนี้ได้กลับมาบ้านนะครับฮอดมื้อแลงวานนี้นะครับ มาเบิ่งงานต่ออยู่บ้านนะครับ มื้อนี้พ่อโจกับพาพี่น้องไปเบิ่งหนังอยู่เสริมไทย มหาสารคาม ส่วนรอบบ่าย 3นะครับ พี่น้องไปรับบัตรฟรีกับอุ๋งอิ๋งได้เลยครับ อุ๋งอิ๋งจะแจกบัตรตอนบ่าย 2นะครับ หนังรอบบ่าย 3นะครับอยู่โลตัส เอ้ย อยู่โลตัสเหรอครับ โลตัสศรีสะเกษนะครับ บ่าย 3ไปชมหนังคายอ้อกันนะครับ พาแม่ไปเบิ่งหนัง เอาพี่น้องกี่พามาเบิ่งป๊าด คือคักคือเนี่ยเถอะ เปิดพูดอะพี่น้อง อันนี้ สวัสดีครับนายช่างทุกท่านสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ย ว่ามันร้านขาย <laughs>
ซ้ำนี่ว่าหลายมีขนาดลักไปขายเนี่ยเลย
บ่อยู่บ้านว่างหันเลยบ่ พอได้ปนได้เกี่ยวเนาะ เออ
ขนาดมันลักไปขายหลายอย่างนี้
<laughs> ปาดอันนี้เฉพาะสองสาวน้อยเห็นบ่เนี่ย
ของวงหนึ่ง
อันนี้ของวงหนึ่งนะครับปาดพี่น้องเบิ่งเอาที่ละ เอาลงมาท่อนกันแล้ว อันนี้ก็แม่นบ่นี่
อันนี้ก็แม่นครับ
เอ๊ะเพีย ปูดคักแน่อีหลี ยังไม่ได้ออกรถพ่วงคุณบ่ใส่ อันนี้บีมครับป้าดพี่น้องเบิ่งเอาที่ละ ตู้ลำโพงกะ เทสทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนาะ สุดยอดเลยครับ เช็คพร้อมทหารทุกนายนะครับ พร้อมเดินทาง เอาอันนี้คือเปลี่ยนเอียงเนี่ย
ล้างตัวออก
ฮะ
ล้างออกก่อน
นางบอกเนี่ยหมายถึง
โอ้โหว่าอย่างครับ
มันยังไง
ต้องเอาน้ำยาขจัดคราบมันบ่ เช็ด
มีอยู่สองตู้เลย
มีตัวเดียว
อืม
ตัวเดียวนี่
เสียงกลางปีนี้เขาก็ใส่อเมเจอร์อยู่นะครับ เสียงกลางปีนี้ เรายังใช้อเมเจอร์อยู่นะครับ ปีแรกก็ใส่วาเทควาเทคใส่อยู่2 ปี นะครับเรามาใส่อเมเจอร์ครับเขาก็จะสนับสนุน ของไทยทุกแบรนด์นะครับให้พี่น้องได้ฟังกันเพื่อไม่ซ้ำซากนะครับ ปีหน้าบ่แน่อาจจะเป็น ช้างออดิโอซิสเต็มก็ได้นะครับ เพราะหลายคนหลายท่านก็ได้ฟังแล้วมือปิดฤดูกาลเอาอันนั้นเป็นเรื่องของอนาคตครับจังว่ากัน
มีไปแล้วนะ
อ๋อ เอียก็ network แตก ใช่ โอ้ network ใหม่ เอาพี่มอสมามื้อนี้บ่แม่นบ่เนี่ย สุดยอดเลยครับ
ประเทศตัวสีบ่มีดิของคักครับ
ตัวละ10,000กว่าบาท พี่น้อง นี่ตัวละ2,000กว่าเจ็บ3,000
มีไปสิไป
นี่ตัวละ3,000กว่าหน่อยๆ บีมอีก ตัวละเก็บ20,000 เพื่อความสวยงามนะครับยิ่งใหญ่อลังการ งานสร้าง ฮะ ประกาศขายบ่จานเบียดว่า2,000ทุกตัวเลยติ ส่งถึงที่บ่ ไม่ขายจำนวนมากท่าน ขายเทละหลอดสองหลอด <laughs> พอให้ยัง
รองพื้นบริ
อ๋อเตรียมแล้วบ่
แค่ไหน
ผู้ใดเฮ็ดให้สร้างสรรค์ติ
ตอนนี้เรา มันเป็นแต่ มารถมันไปดีก็
โอ้ คันนี้ยังบ่แอมคันนั้นแอมแล้ว
ผสมปีมาเลยเดี๋ยว
โอ้ยากไหมนี่บ่ได้กินเหล้ายากดอกเนี่ยเมารถ ทาสีทับเข้าไปอีกรอบนะครับแข็งโป๊กแล้วบัดนี้ นี่ครับแอมข้างแล้ว ปิดข้างแล้วปีกไก่นี่เป็น แผ่นคอมโพสิต เฮ็ดสีภายนอกภายใน หยดลำโพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ โอ้ตอนนี้หนังคายอ้อกำลังไหลพี่น้องครับยอดขายกำลังไหล ฝากพี่น้องครับสนับสนุนครับไปฮอด100 ล้าน นะครับจะได้ บวช
ตั้งเส้นใหญ่หรือว่า
จะ <laughs> ได้ตั้งเต็นท์ใหญ่สัน บวชด้วยยกบุญยกกุศลให้พี่น้อง FC แฟนคลับ เบิดทุกผู้ทุกคนเลย สาวอีหลาก็ไปเฮ็ดบุญนะครับอนุโมทนาสาธุนำ ครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ โอ้แดดยังแฮงเลยพี่น้องครับ มีเพิ่มเสริมแต่งเอียงนะครับพี่น้องรอลุ้นนะครับว่าจะเพิ่มอะไรในระบบเสียง นะครับ เสียก็เดิมแน่นอน นะครับ สุดยอดหลายคนหลายท่านติดใจผู้ใดได้มางาน ปิดฤดูกาลนะครับกับงานเอียงก็ เฮ็ดบุญหาพระสงกรานต์นะครับ โอ้ระบบเสียงสร้างออดิโอบ่ธรรมดาเลยครับสำหรับ มือนั้นสุดยอดเลย นะครับ เอาไปร้องให้พี่น้องเบิ่งเพื่อเอาไปปรับปรุงพัฒนาแก้ไข นะครับเพื่อมีโอกาสได้มาขึ้น วงใหญ่ ก็ค่อยว่ากันไปนะครับ ดีทุกแบรนด์นะครับสุดยอดทุกแบรนด์ ครับ กว่าเพิ่นจะออกแบบได้มาแต่ละอย่างนี่ทุกยี่ห้อ นะครับ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องซ้ำนี้นะครับ ตาบ่รู้เป็นหยังบุ่นตื่นขึ้นมาโปลุกโปกเลย นะครับเอาอยู่ดีมีแฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ